ภาคใต้นั้นไม่มีมายาวนานแล้ว แล้วไม่เหมือนกับต่างประเทศ หลักการบางอันมันใช้ไม่ได้ การใช้คำว่าสิทธิมนุษยชน นะครับ จนมากเกินไปด้วยความไม่เข้าใจมันทำให้เกิดปัญหามาก ปัญหาวันนี้ไม่ได้เกิดขึ้นที่รัฐ รัฐไม่ได้ไปเริ่มยิงใครก่อนจำมาไว้รัฐบาลไม่ได้อยู่ดีๆจะไปยิงใครก่อน ทหาร ของของเราเนี่ยไม่ไม่ไม่มีใครอยากยิงใครหรอกครับ เจ้าที่ถูกยิงถูกซุ่มถูกอะไรต่างตายถูกระเบิดตาย ไม่มีใครร้องเรียนให้เขาล่ะ มีแต่ประเทศไทยกันเองนี่แหละ ไม่พอใจชุดดูแลผู้ร้ายตลอดไปหาหลักฐานมาอย่าพูดลอยๆวันก่อนก็บอกมีการ ซ้อมเทิมอะไรต่างมาเขาก็ตรวจสอบโดยหมอเลยนะไม่มีร่องรอยสักอันเลยเป็นลมหน้ามืดไปจับมาแล้วก็เป็นลมหน้ามืดแล้วบอกว่าไปซ้อมดูหนังมากไปหรือเปล่า แค่ภาคใต้นั้นไม่มีมายาวนานแล้วแล้วไม่เหมือนกับต่างประเทศ หลักการบางอันมันใช้ไม่ได้ การใช้คำว่าสิทธิมนุษยชน นะครับ จนมากเกินไปด้วยความไม่เข้าใจมันทำให้เกิดปัญหามาก ปัญหาวันนี้ไม่ได้เกิดขึ้นที่รัฐ รัฐไม่ได้ไปเริ่มยิงใครก่อนจำมาไว้รัฐบาลไม่ได้อยู่ดีๆจะไปยิงใครก่อน ทหาร ของของเราเนี่ยไม่ไม่ไม่มีใครอยากยิงใครหรอกครับ เจ้าที่ถูกยิงถูกซุ่มถูกอะไรต่างตายถูกระเบิดตาย ไม่มีใครร้องเรียนให้เขาล่ะ มีแต่ประเทศไทยกันเองนี่แหละ ไม่พอใจชุดดูแลผู้ร้ายตลอดไปหาหลักฐานมาอย่าพูดลอยๆวันก่อนก็บอกมีการ ซ้อมเทิมอะไรต่างมาเขาก็ตรวจสอบโดยหมอเลยนะไม่มีร่องรอยสักอันเลยเป็นลมหน้ามืดไปจับมาแล้วก็เป็นลมหน้ามืดแล้วบอกว่าไปซ้อมดูหนังมากไปหรือเปล่า